ก็ สวัสดีครับพี่โครงการเรายังไม่จบเนาะเดี๋ยวไปต่อครับพี่ไปมอบให้คุณแม่ แล้วก็คุณยายท่านหนึ่งนะครับ ที่บ้านบ้านเกิดผมเองนะครับไปเดี๋ยวไปกันขายกันเลยโครงการดีๆเอาไปก่อนดินเนาะแก่มากแล้วเดี๋ยวไปให้คุณยาย
คุณยายไหน
อ่า คุณยายบุญคุณยายโป้งคุณลุงเอง
เออแม่ทำบุญกับแม่เตากุ้งเด้อ
นะครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับพี่ไป
ไปลูกไปหายายกุ้งไป
ปะดำปะดำปะดำ
ถึงแล้วนะครับ คุณยายซึ่งก็เป็นคุณยายของผมนี่แหละครับ ก็เป็นญาติเครือญาติกันเนาะเป็นเป็นเป็นอ่าแม่ยายพูดง่ายๆก็ยายแหละครับมันอธิบายไม่ถูกซึ่งเป็นญาติกับแม่ของแม่อีกทีนึงนะครับ ก็คุณอ่าน้องสาวของแม่นะครับ แต่แม่ของแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วเนอะก็เลยคุณยายวันนี้ผมก็เลยจะนำผ้าห่มกันหนาวช่วยคุณยายต้านภัยหนาวปีต้องโรมามอบให้คุณยายนะครับสวัสดีครับคุณยายครับหลานน้ำมาไฮเดอร์กันหนาว
ใช่
ไอ้น้อยไอ้น้อยสำลี
โอ้
สำลีคนดีมีน้ำใจ
เออโชคดีนายเอ้ยอันนั้นจริงๆอันนั้น
อ่าครับ อ่ะสาธุครับผมให้อยู่ดีมีแรงได้ย่าย
โชคกำเนิดนี่อันนั้น เจอความเจ็บจ้ะ
นี่จะได้จะได้จะได้ไม่หนาวเพราะช่วงนี้ใกล้จะเข้าหนาหนาวแล้วนี่พื้นใหญ่
เออ เอ
พื้นใหญ่เออจะได้หายหนาวครับคุณยาย
อ โทษกันนายเอ้ย
นี่
เออ
โอ้ยนี่เห็นไหมสวยๆ
เออ
นี่คุณยายต้านภัยหนาว
พูดให้นาย
ปีพศ 2566 ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับผม
ถึงเกิดขึ้นเดินที่ไป คิดยังไงนายได้อย่างนั้นเลยเอ้ยอ่ะ
สาธุครับผมอ่ะเดี๋ยวลูกที่แซนไปให้
โอ้ยใครเจ้านาย
ไข่นี่
ใคร
อืม
ใคร
ยายชวดดูแลอยู่ห้างในบ้าน
เหรอ
หนึ่งสองสามมาคุณจะได้ตังค์
เออ
ก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านคุณยายอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็บอกไว้ก่อนว่าเป็นญาติกันหมดเลย คุณยายแก่มากแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยอ่ะช่วยคุณยายต้านภัยหนาวนะครับ ปีหกหกนะครับสองห้าหกอ่ะให้คุณยายหนึ่งผืนนะครับเดี๋ยวไปหาคุณยายกันครับ นี่คุณยายอยู่ข้างในเลยครับ มาดูคุณยายคุณยายอยู่ลึกๆนี่
ผิดน้อยเอาผ้าห่มมาเก็บนู่นนู่นนู่นผิดน้อยลูกปะมี
ผมไม่ต้องมากอะไรยายเดินยากผมเดินได้อีก
เอออยากไป
โอ้ ยอยากมานี่ออกมาแต่งานออกมางานโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ยยายมามามานี่
เอออยากออกไป เออ อยากเห็นหน้าอีก
นี่คุณ นี่ยายผมด้วยนี่นี่ร้านสาวนี่ร้านสาวไหมลูกสาวผม นี่เอานั่งยาย
ใคร
ไอ้น้อยไอ้น้อยสำลีสำลีรู้จักสำลีไหมสำลีลูกไอ้มี่
ผิดน้อยผิดน้อย
ครับ อืม
รู้จักก็บ้างไหม
ใช่
อันนี้หลานสาวไอ้ลูกลูกสาวผม
ฮะ
ลูกสาวผม
ลูกสาวมึง
ครับผม
โอ้โอ้
เป็นสาวอืมเป็นสาวหมด
โตเป็นสาวแล้วใช่ไหม
โอ้
แล้ว
อ้าวนี่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
ไม่มีอะไร
เออลูกสาวสามหมื่น
ตามืดโอ้ตามืดก็ไม่เป็นไร
เออ ทางนี้ไม่เห็นจะมีจบ
นี่
เข้าร่มได้แต่ทางนี้
เนี่ย
เห็นเลยแต่ทางนี้
เอา เอาก่อนมันร้อน ผมร้อน
เอาก่อนอวยพร
เออส
อาส
ให้หลาน
าธุ
า
นำ
ให้ได้ดี
ธุใหญ่อยู่ดีมีแรงเด้อ
เออ
ดีเด้อ
นี่ วันนี้จัดให้ยายปีกายมันไม่ได้พื้นใหญ่ปีนี้ให้ยายพื้นใหญ่
เออสาธุ
เออ
นี่จัดพื้นใหญ่ให้เลย
เด้อ
พอดีเลยจอนตัดหนาหนาว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นี่ นี่หนาหนาวนี่พื้นใหญ่สวยๆอู้ลายดอกไม้
ได้กระพุงได้
สวยคือยัง
ได้อย่างสวยเลย
ลายยังสวยเลยลายดอกไม้
แล้วห่มหนาว
ครับผมช่วยคุณยายต้านภัยหนาวนี
เออ อื่ ม
นี่ก็ใส่ถุงไว้ให้
ยายคงไปเลยนี่
ไปละครับไปละมากยายคงก็มาหายายไป
เออ ดีแล
คือ้
วอยาก
ดูยายยายผมมีแต่รุ่นนี้อะครับ คือ
ใหญ่มา
ยายยายตอนนี้ยายอายุกี่ปีแล้วอายุกี่ปีแล้วพี่
เออ
เก้าสิบเอ่อแปด
เก้าสิบแปดปี อีกสองปีอยู่ถึงร้อยเอาร้อยหนึ่งไปเลยเก้าสิบแปด
หมวก
อายุจริงเขานะเป็นถึงร้อยแล้ว
กับอะไร
อายุจริงถึงร้อยแล้วนี่
เออ อายุแต่
โอ้พ่อก็ไม่ได้ยินเลย
โอ้คุณยายอายุร้อยปีวันนี้ก็ทำบุญแจกผ้าห่มเนาะให้คุณยายอายุร้อยปี
เออ
พวกเราจะได้อายุยืนยืนร้อยปีนะครับอายุยืนยืนร้อยปีคือยายเลยเนาะเห็นไหม
เออ อืม
ของแก่เลยนี่โอ้โหสุดยอดเลยเดินได้อีกต่างหากนะ
เออ
ไม่อยากจะเชื่อว่าสุดยอด
แข็งแรงถูก
แข็งแรงอ่ะนี่ครับ
มีผ้าถุง
ไอ้พ่อ
คุณยาย
ให้โต๊ะกับไป
ก็อ้วนไอ้ลูกก็อ้วน
สาธุครับอ่ะเอาไปห่มเด้อ
เออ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 นายเอ้ยท่านคนคนดีเด้อสาธุ
คมและคิดถึงสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็แฟนคลับ FC สา
เออ
ธุครับ
เออ
สาธุ
เอ อให้หลานอยู่ดีมีแรงเด้อให้รุ่งให้เรื่องเด้อลูกเด้อให้อะไรรุ่งเรื่องให้เจริญรุ่งเรื่องเด้อให้หากินอย่าให้ทุกข์กว่าคนอย่าให้จนกว่าใครเด้อลูกเด้อให้เขาจ่าเขาลือให้หลานเป็นคนดีเด้อลูกเด้อเจริญรุ่งเรื่อง
สา ผ้าห่มนะ อันนี้อาจจะใหญ่ใหญ่ของเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นของอ่าผู้ใจดีผู้ผู้ใจบุญคนฝากมาให้นะครับก็จะให้คุณแม่เนาะก่อนจะให้แต่คนอื่นแล้วคุณแม่ไม่ได้นะครับ.